ที่สุดเลยครับพี่น้องครับ เรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ต้องบอกเลยครับ เมื่อเห็นคลิปนี้ เมื่อเห็นภาพนี้นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็คงต้องตะลึง ว้าว เนาะ คือกันครับผม คือกันล่ะ อันนี้เว้าในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือกันเด้พี่น้องครับ มันน้อยนักน้อยหนาครับ ที่เราจะได้เห็นภาพส่วนตัว ในช่วงที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับทำในเรื่องของภารกิจส่วนตัวเจ้าของเนี่ย นั่นก็คือการไปเลือกรองเท้าครับ ที่จะเอาไปใส่ครับวันงานคืนการทำการแสดงครับ กับค่ำคืนนี้ฮะ อยู่ทางบ้านหนองไม้งามครับ ทางตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวดครับ ทางบุรีรัมย์นะฮะ ถึงอีหลาน้อยถึงกับเลือกบ่ถูกเลยทีเดียวนะฮะ นี่มันหยังครับ นี่มันโกดังรองเท้าชัดๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเห็นแล้วเนี่ย ในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่ง ที่เฝ้ามองพัฒนาการที่ติดตามน้องนะครับ อุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นเนาะ และสิ่งที่เห็นครับพี่น้องครับ สม สมเกียรติยศคำว่าฮะ ซุปเปอร์สตาร์หมอลำฮะพี่น้องครับ เยอะอีหลี แม่นแล้วเราไทเฮาเจ้าข่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลือกบ่ถือคือกันเดะว่าจะใส่คู่ใดนะฮะ มีแต่คู่งามๆ อืม ที่ให้เห็นที่แสดงเห็นหรือว่าสิ่งที่เราเห็นครับ ร็อกเกอร์ รองเท้าเยอะๆขนาดเนี้ย นั่นครับแสดงให้เห็นหยังครับพี่น้องครับ แสดงให้เห็นว่านั่นคือความฮักครับ ที่เราพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เอามามอบให้น้อง เป็นของฝาก เป็นของขวัญ เป็นมาลัยน้ำใจ พี่น้องครับ ไผที่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ลองย้อนกลับไปในคลิปเก่าๆตั้งแต่น้องพู้นล่ะ มาสมัครหรือว่ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแรกๆ มีจักคู่ครับพี่น้องครับ เกิบ รองเท้านะฮะ เกิบแตะเกิบคีบเนาะ ตั้งแต่น้องอยู่พู้นน่ะ อยู่บ้านอยู่เรือนนะครับ คู่เดียวทั้งใส่ไปตลาด ทั้งใส่ไปเที่ยว ทั้งใส่เล่นนะครับ นี่คือความรักครับ ความสำเร็จครับพี่น้องครับ ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ครับ อีหล่าน้อย โอ้โฮ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความรักที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สร้างให้น้องครับ ยอมรับครับว่าพลังรัก พลังใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เป็นสายลมใต้ปีกนะครับ ถ้าว่าง่ายๆแล้วหลายผู้หลายคนว่า โอ้ บ่เป็นแค่สายลมล่ะ เป็นปีกให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ได้บินโผบินนะครับ มาไกลแสนไกลซะเหลือเกินครับพี่น้อง เนาะ ไผสิคิดจากเด็กน้อยตาดำๆนอนอยู่ข้างคอกงัวคอกควายร้องเพลงอยู่ตามตลาดนัดครับพี่น้องครับ เออ ซุมื้อนี้ครับ มีที่มีทาง มีบ้านมีรถนะครับ มีรายได้จุนเจือครอบครัว มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะฮะ เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แอมบาสเดอร์ของผลิตภัณฑ์สินค้าดังๆ ระดับประเทศครับพี่น้องครับ เป็นซุปตาร์ที่ไปไหนฮะ มีแต่คนรู้จักครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นคนแถวบ้าน คนต่างจังหวัด แม้แต่ดาราอินฟูดังๆ ทุกคนครับ รู้จักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกันแบบ โอ้โฮ เยอะแยะมากมายเลย เนี่ยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแสดงให้เห็น มันคือหยังครับ มันคือความสำเร็จจากความพยายามนะฮะ เนาะ ยอมรับเลยครับว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชื่อนี้ครับ บ่ได้มาแบบ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอะ พี่น้องครับ เนาะ น้องครับ เข้ามาสังกัดอยู่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สองปี สองปีน้อยๆ ถ้าพูดถึงว่าก็สองฤดูกาล สองฤดูกาลนี่แหละเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แล้วก็สาวน้อยเองก็คงจะปิดวง ปิดวง ปิดฤดูกาลนี้ก็อยู่ที่วันที่เท่าใดก็ ยี่สิบแปด มิถุนายนใช่ไหมครับ ใกล้ที่จะถึงอีกบ่กี่มื้อนี่ล่ะ อืม เบิ่งติล่ะครับพี่น้องครับ สิ่งต่างๆที่อีหล่าน้อยได้รับจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ตลอดทั้ง ตลอดทั้งตั้งแต่อีหลาน้อยเนี่ย เข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มันเปลี่ยนแปลงอิหยังขึ้นแบบโอ้โฮ จากหน้ามือเป็นหลังมือครับ กับเด็กน้อยคนนี้นะฮะ สามารถเป็นไอดอล สามารถเป็นแบบอย่าง ให้กับคนรุ่นใหม่ ให้กับวัยรุ่นนะครับ ได้ เอ่อ นำในสิ่งที่อีหลาน้อยเฮ็ด อีหลาน้อยทำเนี่ยครับ ไปเลียนแบบไปต่อยอดนะฮะ ถือว่าเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ นี่คือสิ่งที่คำว่าน้องอุ๋งอิ๋งครับ รัตนพรเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ เนี่ย เห็นภาพเหล่านี้แล้วพี่น้องเนาะ เออ จะเว้าจักกี่เทื่อนะครับ กับเรื่องราวดีๆตรงนี้ครับพี่น้องครับ มันก็บ่สามารถสิ้นสุดได้ดอก คือมันประทับใจครับพี่น้องครับ เราเองครับในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่ง ผมก็เชื่อแน่ว่าพ่อๆแม่ๆทุกคนครับ คงจะเห็นแล้วล่ะว่าในสิ่งที่อินฟลูหรือว่าหลายๆช่องครับที่รายงานความเคลื่อนไหวของอีหลาน้อย แต่ละมื้อแต่ละวันครับ ลงไป ผมเชื่อแน่ว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ก็คงจะเห็นหลายๆช่องหลายๆทางเนาะ ก็ถือซะว่าตรงนี้ครับพี่น้องครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งสื่อครับ ที่นำความภาคภูมิใจนำความสำเร็จมาตีแผ่บอกกล่าวเนาะนะครับ ให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ให้รับรู้กันอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่อง อ่า อีกหนึ่งช่องกันแล้วกันตรงนี้นะครับ เห็นแล้วครับ มันอดที่จะเว้าบ่ได้พี่น้องครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เหนือสิ่งอื่นใดครับ ที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีทุกวันนี้ได้ เพราะหยังฮะ เพราะ เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อแม่สู่ผู้สู่คนที่ร่วมรักร่วมแรงร่วมใจร่วมใจสมัครสมานสามัคคี ทุ่มเทใจ มอบให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มีทุกมือนี้ได้ครับ เพราะหยังครับ เพราะพลัง เอฟ ซี กันนั่นเองครับพี่น้องครับ เอานี่คือเรื่องราวดีๆครับนำมาบอกกล่าวเว้าจากัน กับภาพกับสิ่งประทับใจกับความภูมิใจในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดครับ เม้นคุยกันใต้คลิปได้เด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ